สวัสดีครับ แต่วันนี้เราจะมา ตัดใยกันนะครับ ตัดใยเห็ดฟางนะครับ ก็ หลังจากเราบ่มใยมา ครบ 4 วันนะครับ วันนี้ก็ครบกำหนดตัดใยนะครับ ใยก็เป็นสีเทาแล้วนะครับ เดินสะสมอาหารได้เยอะแล้วนะครับ พร้อมที่จะ เกิดดอกแล้วนะครับ ตัดใยช่วงหน้าร้อนนี่ก็ เอาให้ หยดใต้ชั้นเลยนะครับ เอาหยดใต้ชั้นเลยนะครับ น้ำเยอะๆนะครับ สำคัญมากนะครับ เพราะว่า อากาศร้อนนะครับ หน้าชั้นจะแห้งไวนะครับ หน้าชั้นจะแห้งไว แล้วถ้าใคร ใช้กากล้าง ยิ่งจะแห้งไวนะครับ นี่ครับ เอาให้หยดใต้ชั้นอย่างนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ อย่างนี้เลยครับ ตัดได้หนักๆนะครับ นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ ก็ก่อนที่เราจะทำการตัดใยครับ เราก็ เปิดโรงเรือนนะครับ เปิดประตูหน้าหลังให้กว้างๆนะครับ ให้ระบายอากาศเสียออกให้หมดนะครับ ให้ระบาย คาร์บอนไดออกไซด์ออกให้หมดนะครับ นี่ครับ เปิดรูจั่ว เปิดรูจั่วทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ ทั้งหมดทุกรูนะครับ เปิดเลยนะครับ เปิดทิ้งไว้1 ชั่วโมงนะครับ เปิดทิ้งไว้1 ชั่วโมง พอครบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็ เข้ามาทำงานได้นะครับ เพราะว่ามีอากาศหายใจแล้วนะครับ เข้ามาทำงานได้ก็ ใช้น้ำนะครับ สายยาวนะครับ แรงๆนะครับ ฉีดเลยครับ ฉีดให้ใยขาดให้ใยยุบไปเลยนะครับ เอาให้ หยดใต้ชั้นเลยนะครับ เทอยู่ไหมครับนี่ครับ ใยเขาเป็นสีเทาแล้วนะครับ เขาเดินสะสมอาหารได้เยอะแล้วนะครับ ถ้าใยฟูๆนี่คือ อาหารน้อยนะครับ อาหารน้อยเขาก็เลย รีบเดินนะครับรีบเดินสะสมอาหารให้เพื่อที่จะได้อาหารเยอะๆนะครับ เขาเลยสร้างใยขึ้นมาเยอะนะครับ ใยฟูๆขาวๆนะครับ แต่ถ้าอาหารที่สมบูรณ์นะครับการหมักสมบูรณ์นะครับ การที่เราหมักสมบูรณ์แบบนะครับ มีอาหารเยอะนะครับ ใยเขาจะเดินสะสมอาหาร ใยจะเป็นสีเทาๆนะครับ ใยเวลาเขาแก่ตัวแล้วครับที่พร้อมที่จะได้ตัดใยแล้วนี่เขาจะเป็นสีเทาๆนะครับสังเกตดูได้นะครับ ก็จะเป็นสีเทาๆนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ หรือไม่ก็ ใยนะครับใยที่ สีเทาๆมีอีกแบบหนึ่งก็คือจะจับเม็ดนะครับจะเป็นเม็ด เป็นจุดเป็นจุด เทาๆนะครับจุดขาวๆนะครับ คือพร้อมที่จะตัดใยแล้วนะครับคืออาหารเขาสมบูรณ์นะครับ อาหารเขาสมบูรณ์มากนะครับ รอบที่แล้วเราตัดใยนะครับใยเราไม่มีเลยนะครับใยเขาเดินในวัสดุเพาะนะครับ ก็ได้เห็ดอยู่ประมาณ200กว่าโลนะครับ200กว่าโลได้นะครับรอบที่ลง2นะครับรอบที่แล้วนะครับ ใยไม่มีเลยนะครับ มารอบนี้มีใยนะครับนะครับ เขาก็ พร้อมจะ จับดอกนะครับ ก็หลังจากที่เราตัดใยครับหลังจากที่เรารดน้ำเสร็จนะครับก็เปิดทิ้งไว้1ชั่วโมงนะครับ เปิดทิ้งไว้1ชั่วโมง เพื่อให้เขาปรับสภาพนะครับ สภาพอากาศข้างนอกกับข้างในนะครับให้ balance กันนะครับ จากนั้นนะครับทุกๆวันหลังตัดใยนะครับเราจะเปิด ประตูหน้าหลังนะครับเพื่อเติมออกซิเจนนะครับระบายอากาศเสียออกแล้วก็เติมออกซิเจนเข้าไปนะครับ ตอนเช้านะครับเปิดประตูหน้าหลัง1ชั่วโมงนะครับจั่วเราเปิดไว้อยู่แล้วนะครับนี่ครับ เปิดไว้ตลอดนะครับหน้าร้อน นะครับ พอเราเปิดไว้ทิ้งไว้1ชั่วโมงครับเช้า1ชั่วโมงเย็น1ชั่วโมงครับเราก็ปิดนะครับ ปิดไว้นะครับ ในกรณีที่ อากาศร้อนมากๆนะครับอุณหภูมิขึ้นสูงนะครับ หน้าร้อนนี่จะเป็นอย่างนั้นนะครับเราก็ เปิด ประตูหน้าหลังนะครับแย้มๆไว้นะครับ แย้มรูเล็กรูใหญ่ก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่สภาพอากาศนะครับ สังเกตที่ปลอดนะครับถ้าขึ้น เลย34ขึ้นไปก็เปิดกว้างๆนะครับเลย32ขึ้นไปนะครับ ก็ให้เปิดประตูหน้าหลังกว้างๆนะครับเพื่อระบายอากาศในตอนกลางวันนะครับ อากาศจะได้ไม่ร้อนอบอ้าวนะครับ ถ้าเขาต่ำกว่า29นะครับ28 29ก็ ปิดไว้นะครับ แต่หน้าร้อนนี่เกินแน่นอนนะครับเกิน34 35ไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ว่า อยู่ประมาณนี้นะครับหน้าร้อนครับ ลองดูนะครับ ผมก็ทำอย่างนี้ประจำนะครับทำประจำก็ได้ผลดีนะครับ รอบนี้ใช้ เชื้อเจ้าใหม่นะครับทดลองของอาจารย์ ท่านหนึ่งที่ชัยภูมินะครับ ทดลองดูนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวค่อยติดตามนะครับ โอเคนะครับ วิธีการตัดใยนะครับก็ ออกไปแล้วนะครับ ฉีดให้ทั่วๆนะครับ พอเราฉีดอย่างนี้ฉีดน้ำเสร็จนะครับอย่าลืมไปนะครับพอฉีดน้ำเสร็จนะครับ ก็ เอา ก็พ่นฮอร์โมนไข่ตามนะครับพ่นฮอร์โมนไข่ตามเลย ฮอร์โมนไข่ที่เราทำเองครับหรือจะซื้อมาก็ได้แล้วแต่นะครับ พ่นตามไปเลยนะครับ พ่นน้ำเสร็จแล้วก็พ่นฮอร์โมนไข่ตามนะครับ เพื่อที่จะเติมอาหารให้เขาอีกนะครับอีกทางหนึ่งนะครับ ให้เขามีอาหารเยอะๆนะครับเห็ดก็จะได้ดกๆนะครับสมบูรณ์สมบูรณ์ดอกใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผม อ๋อลืมไปนะครับนี่ครับ พื้นทางเดินนะครับ พอเราฉีดน้ำตัดใยที่ถาดเสร็จนะครับก็ลดพื้นทางเดินด้วยนะครับ ทั้งตรงกลางแล้วด้านข้างนะครับ ลดให้เปียกไปเลยนะครับ เพิ่มความชื้นนะครับ ลดอุณหภูมินะครับเพราะว่า อุณหภูมิหน้าร้อนนี่ยังไงก็ เกินอยู่แล้วนะครับ เราก็เป็นรดน้ำเราก็ช่วยอีกวิธีหนึ่งนะครับช่วยให้อุณหภูมิลดลงนะครับ เพิ่มความชื้นนะครับ เพิ่มความชื้นด้วยนะครับ ครับผม อย่าลืมนะครับ เอาให้เปียกให้หยดใต้ชั้นไปเลยนะครับอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็หน้าร้อนนะครับ วัสดุเพาะนะครับก็อย่าใส่หนานะครับ ถ้าใส่หนานี่ก็ความร้อนจะเกินนะครับ เห็ดก็จะออกช้านะครับ ใส่บางๆนะครับสัก 3-4 นิ้วพอนะครับแล้วก็ตบพอประมาณนะครับตบแน่นพอประมาณพอนะครับ โอเคนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับก็ มาแนะนำวิธีการตัดใยนะครับ การตัดใยเห็ด ว่าต้องทำยังไงบ้างนะครับหลังตัดใยเราต้องดูแลยังไงนะครับเติมอากาศยังไงนะครับดูแลควบคุมยังไงนะครับก็ได้บอกไปแล้วนะครับ โอเคนะครับ หน้าร้อนไม่มีอะไรมากนะครับ เห็ดออกดีนะครับหน้าร้อน แต่ราคาก็จะตกลงมาหน่อยนะครับ ก็ราคาแม่ค้าตลาดตอนนี้ก็ตกลงมาแล้วครับราคาส่งก็ตกลงมาแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ